สวัสดี เอฟ ซี นะคะ นี่ก็อีกหนึ่งตัวนะคะ อันนี้ชื่อน้องน้ำผึ้ง ได้เดือนกว่าแล้ว รวมๆสองเดือน น้องยังเล็กอยู่ค่ะ น้องกิน น้องยังกินอาหารเม็ดไม่ได้ น้องกินอาหารเปียก สงสารน้องด้วยนะคะ น้องก็เป็นแมวจร แมวคลอดลูก แมวคลอดลูกบนดาดฟ้า แล้วมีคนส่งมาให้ มีคนส่งมาให้เลี้ยง แต่ไม่ได้ให้ค่านม ค่าอาหาร แค่ส่งมาให้เลี้ยงเฉยๆ ขอความเมตตา พี่พี่ป้านาอา เอฟ ซี ทั้งหลายนะคะ ช่วยอาหารเปียกน้อง นมแพะน้อง น้องก็ยังไม่อดนมค่ะ น้องยังกินนมอยู่เลย น้องตัวเล็กมาก น้องได้กินนมแม่แค่นิดเดียวเอง แล้วก็ถูกจับส่งมาให้เลี้ยง ขอความเมตตาด้วยนะคะ น้องน่ารักมากเลยนี่ ชื่อน้องน้ำผึ้ง เพราะได้มาวันตักบาตรน้ำผึ้งพอดี เมตตาน้องด้วยนะคะ พี่ป้านาอา เอฟ ซี ทั้งหลาย น้องกินเก่ง เดี๋ยวนี้น้องกินเริ่มกินเก่งแล้ว เริ่มเล่น แต่แม่ก็ยังไม่ปล่อยให้ออกมาเล่นข้างนอก เพราะพี่ๆตัวใหญ่ๆมีสามตัว กลัวจะทำร้ายน้องเวลาเผลอทำงาน ต้องรอให้น้องโตอีกนิดนึง ให้น้องได้สักสามเดือนก็จะปล่อยออกมาข้างนอก ฝาก เอฟ ซี พี่ป้านาอาทั้งหลายช่วยด้วยนะคะ สงสารน้องมากๆเลย ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้นะคะ ติดต่ออาหารทรายแมว ที่ต้องการมากที่สุดอาหารเปียกแมวเล็ก อาหารเปียกแมวโตสี่ตัว ทรายแมว นมแพะค่ะ ต้องการที่สุด ฝากน้องๆด้วยนะคะ